นักเรียนวันนี้นะคะรายวิชาการงานอาชีพนะคะในระดับชั้น มัธยมศึกษาปีที่หกนั่นเองนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนเรามาทำความรู้จักกันก่อนนะคะเพราะว่าในภาคเรียนที่สองเนี่ยครูแต๋มมาสอนต่อจากครูอาทิตย์นั่นเองนะคะ ครูแต๋มเนี่ยชื่อจริงนะคะมีชื่อว่านางสาววราพรบุญหนักนะคะหรือเด็กๆอาจจะเรียกสั้นๆว่าครูแต๋มก็ได้นะคะเนาะครูแต๋มจะมาสอน ในภาคเรียนที่สองนะคะ และใน สัปดาห์นี้ครูแต๋มจะมาสอนในหน่วยการเรียนรู้ที่สี่นะคะเรื่องงานช่างนั่นเองนะคะอ่ะก่อนที่ เราจะไปเรียนรู้เรื่องงานช่าง ต่างเราต้องมารู้ถึงความรู้พื้นฐานของงานช่างก่อนนะคะว่าความรู้พื้นฐานของงานช่างเนี่ยมีอะไรบ้างนั่นเองนะคะอ่ะมาดูกันเลยค่ะงานช่างนะคะเป็นงานที่เกี่ยวกับการดูแลรักษาซ่อมแซมหรือว่าสร้างประกอบของใช้ด้วยตนเองนั่นเองนะคะหรือสร้างสิ่งของเครื่องใช้ใหม่ๆขึ้นนั่นเองโดยใช้เครื่องมือได้อย่างถูกต้องนะคะพร้อมทั้งยังรู้จักวิธีการ ดูแลรักษาอย่างถูกวิธีนั่นเองซึ่งจะทำให้ของใช้ของเราเนี่ยมีอายุในการใช้งานนานยิ่งขึ้นนะคะและยังได้ของใช้ชิ้นใหม่ๆที่ตรงตามความต้องการของเราเพิ่มขึ้นมาอีกด้วยนะคะ อ่ะทีนี้นะ คะก่อนที่เราจะไปซ่อมแซมอะไรต่างๆเนาะเด็กๆเราต้องมารู้ถึงหลักการปฏิบัติและป้องกันอุบัติเหตุในงานช่างก่อนนะคะว่าเพราะว่าเวลาที่เราจะปฏิบัติงานช่างอะไรต่างๆเนี่ยมันจะต้องมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นเสมอเพราะฉะนั้นเราควรจะต้องทำงานนี้ด้วยความระมัดระวังนั่นเองนะคะนักเรียนอ่ามาดูกันค่ะการทำงานช่างเนี่ยควรจะทำด้วยความระมัดระวังนะคะเพราะว่าถ้าหากนักเรียนเนี่ยทำด้วยความไม่รู้หรือว่าความประมาทนะคะอาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้นั่นเองนะคะและหลักการในการป้องกันอุบัติเหตุในงานช่างนะคะก็จะมีดังนี้ที่ครูแต๋มจะมานำเสนอให้ดูนั่นเองเนาะ อ่ะหลักการปฏิบัติตนนะคะอ่ะเรามาดูถึงปฏิบัติตนที่เกี่ยวกับบุคคลหรือว่าตัวเรากันก่อนนะคะ อ่ะมาดูการแต่งกายก่อน ดูภาพไปตามพร้อมกับครูแต๋มเลยนะคะ การแต่งกายเนี่ยเด็กๆควรจะแต่งกายให้มีลักษณะที่รัดกุมนะคะ เหมือนในภาพเห็นไหม เขาจะใส่เสื้อผ้าที่เป็นกางเกงขายาว มีหมวกนิรภัยสวมป้องกันนะคะ มีกล่องเก็บอุปกรณ์เรียบร้อยและใส่รองเท้าหุ้มส้นหรือรองเท้าผ้าใบนั่นเอง เพื่อที่จะได้ไม่เหยียบเศษวัสดุหรือว่าของใช้ที่เรา ทำงานหรือว่าตกหล่นบนพื้นในบริเวณที่เราซ่อมแซมสิ่งของนั้นๆนั่นเองนะคะ และข้อที่สองข้อถัดมานะคะ เครื่องมือเครื่องใช้เนี่ยต้องป้องกันอันตรายนะคะ ต้องมีสภาพที่พร้อมใช้งานนั่นเอง ยกตัวอย่างอย่างเช่นค้อนเนี่ย ถ้าเราจะนำมาซ่อมแซมหรือว่าปฏิบัติงานช่างของเราต่างๆนะคะ เด็กๆ เราควรจะเช็คก่อนว่าอุปกรณ์ของเราเนี่ยแข็งแรงหรือเปล่า ค้อนเนี่ยหัวหลุดหรือเปล่านะคะ ก่อนที่เราจะนำมาซ่อมแซมนั่นเองนะคะ และข้อที่สามนะคะที่เราจะต้องปฏิบัตินะคะ นั่นก็คือปฏิบัติตามกฎของความปลอดภัยในการทำงานตามแผนที่กำหนดไว้เนาะ สมมุติว่านักเรียนซ่อมอุปกรณ์ไฟฟ้าหรือเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านเนี่ย เด็กๆควรจะศึกษาวิธีการและความปลอดภัยให้ถี่ถ้วนก่อนที่จะลงมือในการปฏิบัติงานช่างนั่นเองนะคะ เพราะว่าจะได้ทำให้เราเกิดถึงความปลอดภัยในการทำงานนั้นๆนั่นเองค่ะ อ่ะทีนี้เรามาดูถึงหลัก การปลอดภัยในงานช่างของเรานะคะ ในส่วนที่เป็นเครื่องมือเนาะ เมื่อกี้เป็นส่วนที่เป็นบุคคลไปแล้ว ทีนี้มาดูส่วนที่เป็นเครื่องมือกันนะคะ นั่นก็คือ ใช้เครื่องมือที่ไม่ชำรุดนั่นเองเนาะ เหมือนที่ครูแต๋มพูดบอกไปข้างต้นแล้วว่าเวลาเราใช้อุปกรณ์อะไรต่างๆเนี่ย เราจะต้องดูก่อนว่าอุปกรณ์แต่ละชิ้นที่เรานำมาซ่อมแซมมีความชำรุดหรือเปล่าปลอดภัยหรือเปล่านั่นเองนะคะ และข้อที่สองนะคะ นั่นก็คือเครื่องมือ หรือว่าเครื่องใช้นะคะ เด็กๆควรจะหยิบมาใช้ให้ถูก ประเภทหรือว่าถูกวิธีนั่นเองอ่าอย่างเช่นการใช้มีดอย่างเงี้ย เด็กๆจะเอามีดปอกผลไม้มา ผ่าไม้หรือว่ามาตัดไม้อย่างนี้ก็ไม่ได้เนาะ เพราะว่าเป็นการใช้งานที่ผิดประเภทนั่นเอง เพราะฉะนั้นเราควรจะเลือกเครื่องมือเครื่องใช้ที่ถูกประเภทนั่นเองนะคะนักเรียน และข้อที่สามนะคะ ประเภทเครื่องมือนั้นก็คือจะต้องจัดเป็นเครื่องมือและวัสดุอุปกรณ์เป็นระเบียบและถูกต้องนั่นเอง ไม่ว่าจะก่อนทำหรือหลังทำงานช่างต่างๆ เด็กๆควรจะเก็บอุปกรณ์ไม่ว่าจะเป็นคีมไขควงน็อตค้อนหรือว่าอะไรต่างๆ ควรจะแยกประเภทระหว่างเครื่องมือและวัสดุอุปกรณ์ให้เรียบร้อยนะคะ และจัดเก็บอย่างถูกวิธีนั่นเองนะคะ อ่าทีนี้ เรามาดูถึงระบบการทำงานกันก่อนนะคะ ว่ามีระบบการทำงานอย่างไรนะคะ ในหลักการซ่อมแซมงานช่างของเราเนี่ย ระบบที่หนึ่งนะคะ นั่นก็คือการวางแผนการทำงานไว้เป็นอย่างดีเนาะก่อนที่เราจะซ่อมแซมอะไรแต่ละอย่าง หรือว่าปฏิบัติงานช่างอะไรแต่ละอย่างก็ตามนะคะ นักเรียน เด็กๆจะต้องวางแผนการทำงานอย่างดีก่อน และก็ศึกษาวิธีการทำงานต่างๆนะคะ แล้วค่อยลงมือปฏิบัตินั่นเองนะคะ และข้อที่สองนะคะ นั่นก็คือทำงานด้วยความรอบคอบนั่นเองอ่ายิ่งถ้าเราทำเกี่ยวกับการซ่อมแซมอุปกรณ์การใช้ไฟฟ้าเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆนะคะ นักเรียนควรจะทำงานด้วยความรอบคอบนะคะ ไม่หยอกล้อกันหรือว่าไม่เผลอ ทำสิ่งของนั้น พังยิ่งขึ้นกว่าเดิม หรืออาจจะเอาไปหยอกล้อกับเพื่อนอย่างนี้ก็ได้นะคะนักเรียน และขั้นตอนที่สามนะคะ นั่นก็คือทำงานตามขั้นตอนที่เราวางแผนไว้นั่นเอง เราวางแผนไว้อย่างไรเราควรจะทำตามขั้นตอนนั้นนะคะ เพราะจะได้ทำให้เกิดความปลอดภัยนั่นเองนะคะ และระบบการทำงานข้อสุดท้ายนั่นก็คือ พื้นที่ที่ทำงานนะคะจะต้องเหมาะสมกับงานนั่นเองเนาะพูดง่ายๆก็คือถ้าเกิดว่านักเรียนทำงานในบริเวณที่คับแคบหรือว่าไม่เหมาะสมกับการทำงานอย่างซ่อมรถเราก็จะไม่สามารถไปซ่อมในห้องนอนได้ถูกต้องไหมคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องเลือกสถานที่ให้เหมาะสมกับ การทำงานของเรานั่นเองค่ะเด็กๆอ่าสำหรับสัปดาห์นี้ครูแต๋มก็ได้สอนเรื่อง หลักการการซ่อมแซมเครื่องมือเครื่องใช้ไปแล้วเนาะ และก็ไว้เจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะครูแต๋มจะมาสอนในเรื่องอะไรนะคะ ต่อจากสัปดาห์นี้นั่นเอง ไว้เจอกันใหม่นะคะสำหรับสัปดาห์นี้ก็สวัสดีค่ะ